โอ้ร่างกายจะแผลขาดหรือเปล่า แต่รุ่นเรารุ่นใหม่นะคะ ก็สามารถที่จะผ่าแนวนอนได้แล้วเขาเรียกว่าแนว bikini line นะคะ ท้องแรกนะอายเจ็บมากอะเหมือนโลกถล่มอะเจ็บแบบขาอ่อนทรุดลงไปเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อายตั้งใจจะมาทำคลิปนะคะ แชร์ประสบการณ์หลังผ่าคลอดอายรู้สึกอะไรยังไงบ้างนะคะ ในช่วงท้องแรกของล็อกกี้เนี่ยอายตื่นเต้นมากเลยนะ แต่ก็ค่อนข้างที่จะอ่านข้อมูลเยอะ พอมาถึงของน้องพินดานะคะไม่ค่อยมีความกังวล แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความรู้เยอะขึ้นนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์หลังผ่าคลอดแล้วก็วิธีการดูแลแผลนะคะ ให้คุณแม่หลาย ๆ คนนะคะ ที่กำลังจะผ่าคลอดเร็วๆนี้นะคะ ได้เก็บไว้เป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นข้อมูลค่ะอายเชื่อว่าแม่ๆแล้วก็ผู้หญิงทุกคนนะคะ ก็ต้องห่วงเรื่องความสวยความงามของเรือนร่างไม่ธรรมดาเนาะไม่ว่าจะแผลนั้นจะอยู่ตรงไหนก็ตามแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นแผลเป็นขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจเนาะแต่เริ่มแรกเลยนะคะไอเลือกผ่าคลอดค่ะจริงๆผ่าคลอดมี2แบบนะผ่าแบบแนวตรงๆแบบนี้แบบสมัยก่อนที่แบบเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะคะแต่เรารู้สึกว่ามันแผลไม่สวยเลยเนาะแต่รุ่นเรารุ่นใหม่นะคะก็สามารถที่จะผ่าแนวนอนได้แล้วเขาเรียกว่าแนว bikini line นะคะแผลแนว bikini line นะคะจะเจ็บน้อยกว่าแผลตั้งตรงเพราะว่าแผลเนี่ยจะอยู่กับตามพับของชั้นเนื้อของเราเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความสวยงามแล้วก็แผลเนี่ยจะอยู่ต่ำมากๆทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกว่าใส่ชุดว่ายน้ำหรือว่าโชว์เรือนร่างใส่ชุดเอวลอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกไม่มั่นใจนะคะพอหลังจากที่เราผ่าคลอดเสร็จแล้วเนี่ยภายใน 24 ชั่วโมงนะคะคุณแม่ทุกคนก็จะฟื้นตัวจากยาสลบหรือว่ายาชาต่างๆค่ะขอให้เราเนี่ยนอนพักผ่อนให้เพียงพอก็พอแล้วค่ะก่อนที่เราจะออกจากโรงพยาบาลคุณหมอจะมีการตรวจเช็คแผลของเราอยู่แล้วนะคะว่าโอเคแผลใช้ได้นะไม่มีการอักเสบคุณหมอเนี่ยจะปิดซีลเทปไปให้เรียบร้อยเลยเราจะกลับบ้านไปพร้อมกับคนนี้หลังผ่าคลอดไปแล้ว7วันนะคะตอนนี้แผลห้ามโดนน้ำแต่ก็ยังบอกอีกว่าคุณแม่ไม่ต้องกังวลเลยกลับบ้านก็อาบน้ำตามปกติเลยพอครบ7วันเราจะกลับมาตรวจแผลที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะแผลที่คุณหมอซีลไว้ให้เนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลยทำกิจกรรมเลี้ยงลูกให้นมได้เคลื่อนไหวตามปกติได้เลยค่ะหลังจากนั้น 2-4 สัปดาห์แผลก็จะค่อยเริ่มสมานกันมากขึ้นในระหว่างนี้ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะเดินเหินช้าๆหน่อยแต่ก็ต้องเดินนะคะไม่ใช่ว่าแบบอยู่เฉยๆแล้วก็ที่เขาบอกว่าการขยับตัวมากๆในช่วงหลังคลอดเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีจริงๆนะคะเพราะว่าพอหลังคลอดได้ประมาณ2วันนะคะคุณหมอก็จะให้เรียกให้ลุกลงจากเตียงแล้วค่ะตอนนั้นนี่อายท้องแรกนะอายเจ็บมากอะเหมือนโลกถล่มอะเจ็บแบบขาอ่อนทรุดลงไปเลยเรียกว่าเรียกซีนดราม่าของตัวเองได้ดีมากพอท้องนี้นะอายก็เตรียมใจมาอย่างดีตอนที่เรียกลงนะคะแต่ว่าพี่พยาบาลเขาจะบอกว่าครั้งแรกของการที่เราจะลงเดินนะคะเราจะต้องเรียกพยาบาลหรือว่าใครสักคนหนึ่งนะคะมาช่วยประคองเราเพราะไม่งั้นจะร่วงไปกองเหมือนมะม่วงสุกเลยจ้ะบางคนก็ไม่เจ็บนะคะแต่ว่าของอายเนี่ยรู้สึกว่าเจ็บมากในท้องแรกแต่พอท้องของพินดาเนี่ยอายอะโยคะเยอะมากแล้วเป็นครั้งนี้ที่รู้สึกว่าเจ็บน้อยกว่าของล็อกกี้มากค่ะหลังจากที่อายพยุงตัวเองไหวเข้าห้องน้ำทำธุระเองได้ถอดสายฉี่ออกแล้วนะคะอายก็จะเริ่มใส่ผ้ารัดหน้าท้องทันทีเลยเขาบอกว่าจะช่วยพยุงแผลได้ดีแล้วก็จริงๆค่ะพยุงแผลได้ดีมากๆคือเหมือนกับจะมีผ้ามา support หน้าท้องแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความกระชับแล้วก็มั่นใจมากขึ้นที่มีผ้าอยู่ที่หน้าท้องแผลมันไม่ขยับมากและ3เดือนแรกของการผ่าคลอดค่ะเป็นช่วงเวลาทองเลยนะคะที่สำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่าเราจะต้องดูนะคะไม่ให้เกิดแผลเป็นนูนหรือว่าแผลที่มีความนูนหนามากขึ้นนะคะที่รอยผ่าคลอดของเราค่ะเราสามารถป้องกันได้โดย ไม่ยกของหนักเกินไปหม่าม้าจะไม่ยกของหนักเลยนะคะ จะให้คุณพ่อเป็นคนทำทั้งหมดนะคะ ยกเว้นยกลูกอย่างเดียวแล้วตอนนั้นลูกเพิ่งเกิดใช่ไหมลูกก็ยังตัวเบาอยู่แต่ถ้าตอนเนี้ย ดูดิ8 โลกว่าแล้วค่ะจะ9 โลแล้วค่ะน้องหมวยหนักมากเลย แล้วก็เลี่ยงอากาศร้อนๆนะคะ ไม่ให้แผลมันอับชื้นบางทีเราอยู่ร้อนๆมากแล้วแผลมันอับชื้น มีเหงื่อออกมากตรงนั้นเนี่ยอาจจะทำให้แผลอักเสบได้ แล้วร่างกายของเรานะคะ ฉลาดมากๆเลย ถ้าเราไปยืดแผลหรือตึงแผลมากเกินไปเนี่ยเขาจะนึกว่าอ๋อร่างกายจะแผลขาดหรือเปล่านะคะเขาก็จะเริ่มผลิต
ขาเจ็บเลย
ใช่ตัวเอง
นี่เลยนี่เลย
ซึ่งการยืดออกของเราเนี่ยร่างกายคิดว่ามันจะยืดออกไปเขาก็เลยจะผลิตคอลลาเจนมาเติมนะคะ ซึ่งจริง
อย่างนี้
ๆแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ขายยังไม่ขายเก็บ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 โอ้ยครับซีนผิด พอร่างกายผลิตคอลลาเจนขึ้นมามากนะคะ ก็จะทำให้เกิดแผลเป็นนูนขึ้นมาเองค่ะเพราะมันมากเกินไปมันก็จะเป็นแผลเป็นที่แบบเป็นสีแดงๆนูนๆออกมาจากแผลเรานะคะ แต่ถ้าเราเป็นแผลขึ้นมาแล้วนะคะ เราเป็นแผลเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะทายารักษาทำให้แผลดีขึ้นได้ค่ะ ซึ่งคุณหมอของอายนะคะ ส่วนตัวเป็นอากูของอายเองนะคะ เขาก็ต้องแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้ว นอกจากเป็นคุณหมอแล้วนะคะ ยังเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราอีกด้วยนะคะ อากูก็แนะนำยาลดรอยแผลเป็นนะคะ ที่เรียกว่าอายใช้มาทั้งสองท้องจริง ๆ เลยนะคะ1 2 3 เปลี่ยนจากลูกนะคะมาเข้าขายของนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ Dermatix Ultra ค่ะ ซึ่งวิธีการใช้นะคะก็ง่ายสะดวกแล้วก็คุ้มค่าการลงทุนมากเลยค่ะ ก็เรียกว่าเป็น must have item หลังผ่าคลอดเลยนะคะทาแล้วก็จะได้ไม่เป็นรอยแผลเป็นรอยนูนแดง เอาละค่ะ เริ่มการดูแลนะคะ หลังจากที่เราผ่าคลอดแผลแห้งเสร็จแล้วนะคะ พอแผลแห้งแล้วเนี่ยเราสามารถเริ่มทาได้เลย นี่ค่ะ หน้าตาของ Dermatix Ultra เป็นแบบนี้นะคะ หลอดสีฟ้าขาวค่ะ เนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของเนื้อซิลิโคนเจลค่ะ ทาง่ายๆแค่วันละ 2 ครั้งเช้าเย็นก็พอค่ะ เดี๋ยวอาจจะทาให้ดูนะคะ ก็คือแค่บีบออกมาแบบนี้ แค่ประมาณเม็ดถั่วเขียวอะค่ะ มันจะครอบคลุมรอยแผลผ่าตัดประมาณ 6 นิ้ว แล้วเราก็ลูดลงแบบนี้เลยฟืดทีเดียว ไม่ต้องถูไม่ต้องวนนะคะ แล้วทุกคนบอกว่าอุ้ยคุณแม่ไหนบอกใช้จริงทำไมไม่ทาให้ดู จะบอกว่า C section ของดิฉันนะคะ อยู่ต่ำมาก คือแบบดูไม่ได้จริงเดี๋ยวสามีว่านะคะ ขอบกางเกงในบิกินี่แล้วมันยังต่ำลงไปอีกอะ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็เลยต้องมาทาที่แขนให้ดู เพราะไม่สามารถเดี๋ยวกลัวแบบคลิป on air ไม่ได้อะไรเงี้ยดูกลัวเฟซบุ๊กแบน <laughs> อย่ามาคิดทำไมไม่ทาดูมันต่ำแกมันเห็นหมดเลยเว้ย เออ ก็เลยไม่ทาโอเคนะ ข้อดีที่ไอชอบ Dermatix Ultra มาก ๆ เลยนะคะ คือเขาไม่มีกลิ่นค่ะ กันน้ำได้ ปล่อยน้ำไหลผ่านเจลก็ไม่ไหลตามนะคะ เกลี่ยง่ายซึมเข้าไปเลย รู้สึกบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ สามารถสวมใส่ชั้นในได้ทันทีโดยที่เจลนะคะ ก็จะไม่ติดกับกางเกงด้วย ควรใช้ต่อเนื่องอย่างน้อย 2-3 เดือนนะคะ หลังจากนั้นเราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงค่ะ ถ้าเราเป็นแผลเป็นเนี่ยมันจะเริ่มยุบลงนุ่มขึ้นนะคะ และหลังจากนั้นถ้าใช้นานขึ้นเนี่ยรอยแผลเป็นจะค่อยๆ จางลงแต่ย้ำว่าต้องต่อเนื่องนะคะ ถึงจะเห็นผลลัพธ์ได้ดีที่สุด ซึ่งส่วนประกอบของ Dermatix Ultra นะคะจะเป็น CPX เทคโนโลยีนะคะ และก็วิตามินซีค่ะ ที่ไม่ก่อให้เกิดความระคายเคืองต่อผิว แล้วไอก็อยากมีเรื่องเมาส์ขอทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะคะ ที่เป็นเรื่องของความเชื่อของแสลงต่างๆนะคะ ห้ามกินไข่ห้ามกินนม ห้ามกินข้าวเหนียวหลังผ่าคลอดเพราะว่าเดี๋ยวแผลจะปูดจะบวมนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ คุณหมอฝากมาบอกเลยนะคะ ว่าทานได้ทุกอย่างเลยค่ะ อาจจะเริ่มจากทานอาหารอ่อนๆก่อน หลังจากนั้นเนี่ยทานจัดเต็มครบ5หมู่ได้เลย แค่กังวลว่าไม่ทานแอลกอฮอล์ก็เพียงพอแล้วค่ะ เพราะว่าร่างกายนะคะต้องการโปรตีนเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอรอยแผลผ่าคลอดต่างๆของเรานะคะ และที่สำคัญก็จะส่งไปถึงน้ำนมที่ดีและมีคุณภาพให้ลูกๆด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณแม่หลังคลอดต้อง happy และก็มีความสุขนะคะ กินไปเลยค่ะ กินอย่างมีความสุขนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณ DermatixUltra มากๆเลยนะคะ ที่ส่งของขวัญเยี่ยมคลอดหลังคลอดมาให้อายนะคะอายได้ใช้จริงเพราะเดี๋ยวจะต้องใช้ทาแผลเป็นอย่างแน่นอนค่ะ สามารถหาซื้อ DermatixUltra นะคะ ได้ที่ร้านขายยาแผนปัจจุบันชั้นนำทั่วไปเลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝาก DermatixUltra ไว้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าเลิศค่ะ